สวัสดีมิตรแฟนเพลงทุกทุกท่านนะครับ หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าฮือฮาสุดๆเลย ตั้งแต่วันซื้อยันวันเฉลยนะครับแพรวพราวแสงทองใส่นาฬิกาโรเล็กครึ่งล้านเลยนะแฟนคลับเนี่ยเดาว่าคู่จิ้นเปย์สุดท้ายเฉลยทำเอาปรบมือรัวๆเลยนะครับ ก็สร้างความฮือฮาตั้งแต่วันแรกนะที่มีภาพออกมาสำหรับนาฬิกาหรูโรเล็ก ราคาครึ่งล้านบาทนะครับที่สาวหมอลำตัวแม่เนี่ยแพรวพราวแสงทอง ใส่โชว์แบบพูดไม่บอกจนกระทั่งมีภาพจากน้องซันคู่จิ้นฟินที่หลายคนเนี่ยจับตามองนะครับว่าคู่นี้ต้องแบบนะ เสิร์ฟความหวานไม่หยุดนะครับ ทั้งเสิร์ฟทั้งป้อนกันแบบนี้นะเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยอิจฉาตาร้อนกันเป็นแถวเลยนะจนกระทั่งมีภาพน้องซัน นะครับ โพสต์ลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นชวนคิด งานนี้แพรวพราวไม่พลาดโผล่คอมเมนต์ใต้โพสต์ทันทีทำเอาแฟนคลับเนี่ยเดาไปไกลว่าคู่นี้ต้องมีอะไรกันแน่นะจริงๆอ่ะมันก็มีมานานแล้วนะครับหมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มีมาก่อนหน้านี้นะครับก่อนซื้อนาฬิกานะพอซื้อนาฬิกาเนี่ยมันก็คือเหมือนกับเป็นรางวัลชีวิต เวลาเขาทำงานหนักนะครับเขาเหนื่อยเขาก็เออให้รางวัลตัวเองสักนิดนึงเนี่ยนาฬิกา สักเรือนนึงแต่โอ้โหครึ่งล้านบาทเลยนะ <laughs> นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยอ่ะคู่จิ้นไปให้อ่าก็ว่ากันไปนะครับแต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ ออกมาเฉลยแล้วนะฮะ ออกมาเฉลยตัวเองเลยผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าให้รางวัลตัวเองภูมิใจแบบสุดๆแฟนคลับ แห่คอมเมนต์ให้กำลังใจและชื่นชมว่าเธอเป็น inspiration นะครับเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับผู้หญิงหลายคนที่อดทนแล้วก็สู้นะพอมีทุกอย่างแล้วอ่ะเราจะให้รางวัลตัวเองมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะเออไม่ต้องมีดราม่งดราม่าอะไรทั้งนั้นฮะแล้วหลายคนก็เอานาฬิกาน่ะยี่ห้อนาฬิกาไปเปรียบเทียบกับทางฝั่ง ทางนู้นด้วยนะครับทางผู้ใหญ่บ้านก็ขุดกันเข้าไปขุดกันไม่หยุดนะฮะจริงๆไม่สำคัญหรอกมันสำคัญอยู่ที่คุณค่าทางใจของแต่ละคนมากกว่านะเอาไปเปรียบเทียบกันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะใครจะแพงกว่าถูกกว่าสุดท้ายมันก็คือแบรนด์ของนาฬิกานะที่ทางเจ้าของเนี่ยเขาภูมิใจเขาอยากจะได้แบบไหนมันเรื่องของเขาไม่ควรเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ งานนี้นอกจากนาฬิกาหรูจะสะกดทุกสายตาแล้วเนี่ยความภูมิใจในความสำเร็จของแพรวพราวเนี่ย ยังสะกดใจแฟนคลับไปเต็มๆแถมยังมีแอบ แซวขำๆนะครับว่าถึงจะไม่แฟนเปย์ ไม่ใช่แฟนเปย์แต่แพรวพราวก็เปย์ตัวเองได้แบบสุดปังนะครับโดยน้องซันเนี่ยเขาก็ โพสต์นะครับว่ายิ้มขนาดนี้ยอมซะดีๆแม่เอ้ยดูใต้คอมเมนต์นะครับเจ้าของเรือนอยู่ข้างล่างนะคุณพัฒนันเนี่ยหรือคุณแพรวพราวนะฮะก็เข้ามาตอบกลับเลยนะครับว่า ป๋าจะเปย์หนูใช่ไหมคะให้รางวัลตัวเองบ้างนะครับไม่ต้องซีเรียสครับใครให้ซื้อให้เองอ่าไม่สำคัญเท่ากับการที่ ทางเจ้าของเขามีไว้ครอบครองแล้วนะนั่นก็คือนาฬิกาสุดหรูนะครับนะแฟนคลับบางกลุ่มก็ไม่พอใจก็ถล่มด่านะ <laughs> ก็เป็นประจำแหละเป็นปกติของ แสงทองเนาะที่โดนทัวร์ลงตลอดไม่รู้ว่าทัวร์อะไรนักหนานะมีกลุ่มก็เป็นกลุ่มปลอมมันก็มีเหมือนกันกลุ่มจริงมีมีกลุ่มปลอมอีกนะครับไม่จบไม่สิ้น แล้วก็มีหลายคนสงสัยว่าอ้าวทำไมเขาถึงแบบมีเงินซื้อนาฬิกาได้ขนาดนี้คือราคาแพงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำงานเนาะเขาไม่ได้ เล่นแสดงโชว์ใน บน stage on stage อย่างเดียวนะครับแต่แพรวพราวแสงทองเนี่ยเขาก็ขายปลาร้าทอดด้วยใช่ไหมครับ เอส เอ็น พี เนี่ยคือขายปลาร้าทอด แต่ดันมาเจอดราม่าคอมเมนต์ป่วนคือป่วนไม่หยุดทั้งป่วนเรื่องนาฬิกาป่วนเรื่องเอ่อ ของสินค้าอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับเดือดนะครับก็เลยไป โต้ตอบคนที่คอมเมนต์ไม่ดีเหมือนเป็นเกราะป้องกันให้กับแพรวๆนะมีคนมาว่าร้ายมีคนมาใส่ร้ายเนี่ย แฟนคลับก็จะ เป็นองครักษ์พิทักษ์แพรวๆปกป้อง <laughs> นะครับจนลืม กดซื้อ เอส เอ็น พี ปลาร้านะครับสุดท้ายยอดกินเรียบนะเมื่อบ่ายที่ผ่านมาในบรรดาแฟนคลับของซันแพรวก็พากันเตรียมตัวไป สอบสัมภาษณ์นะครับตั้งตารอไลฟ์ขายปลาร้าทอด เอส เอ็น พี ที่ขึ้นชื่อว่าแซ่บจนลืมแฟนแต่แล้วยังไม่ทันได้กดซื้อก็มีคอมเมนต์สายป่วนโผล่มาพร้อมประโยชน์เด็ดสุดสะเทือนใจนะแฟนคลับก็ไม่ยอมก็ตอบกลับแบบมีศิลปะแต่อารมณ์พุ่งแรงมากเลยพากันเปิดศึกคีย์บอร์ดกลางไลฟ์นะครับทั้งตบมุกโบ๊ะบะทั้งดันแท็กแท็กนะครับแต่ไปหมดเลยเรียกได้ว่าแพรวพราวเนี่ยจะขยับตัวไปไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปย์ตัวเองซื้อนาฬิกาให้ตัวเองหรือการขายสินค้าเนี่ยทัวร์มีทุกที่ครับมีแต่คนเข้ามาด่าแล้วก็คนที่ เป็นคนที่แฟนแฟนคลับนะครับเป็นแฟนคลับเป็นด้อมของ เอส พี อยู่แล้วเนี่ยเขาก็เข้ามาปกป้องนะเพื่อไม่ให้ พวกสิ่งสกปรกพวกนี้เข้ามาเขาเรียกว่าพวกตัวเชื้อโรคพวกอวตารแล้วพวกนี้ก็แปลกนะไม่ใส่หน้าตัวเองด้วยเออไม่เข้าใจไม่ใส่หน้าตัวเองด้วยเพราะกลัวโดนฟ้องกลัวโดน ดี เอส ไอ เจาะไงว่าเออเป็นคนที่ไหนมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สบายๆครับคนพวกนี้ไม่ต้องกลัวครับนะถ้าทางศิลปินเขาอยากจะเอาเรื่องเขาสามารถฟ้องร้องได้เพราะว่าสมัยนี้นะพวก เพจอวตารหรือคอมเมนต์อวตารที่ไม่มีหน้าเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แบบลบๆเป็น toxic เนี่ย ทางแพรวๆนะครับเขาสามารถฟ้องร้องได้ถ้าเขาจะเอาเรื่องจริงๆเพราะว่าฟ้องจาก ดี เอส ไอ ตรวจแล้วก็เจาะไปที่ข้อมูลบ้านเลขที่เลยนะครับนี่คือสุดยอดมากๆเลยที่ทางศิลปินเนี่ยเขามีจิตใจที่เข้มแข็งมีวุฒิภาวะที่ดีนะครับไม่ไปตอบโต้ไม่ไปตอกรอนกับคนที่มาคิดลบมาคิดร้ายกับ องค์กรของเขานะครับก็ถือว่า ดีนะถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของแพรวๆเขา ไม่ตอบโต้แล้วเขาก็เดินหน้าต่อไปสร้างผลงานต่อไปโดยที่ไม่ไปแลกกับไอ้คนที่ไม่มีสมองอย่างพวกนี้นะครับพวกขยะทางสังคมพวกมลพิษพวกนี้ต้องปล่อยไปเถอะนะนะแต่เราต้องเข้าใจนะครับว่าศิลปินเบอร์ใหญ่เบอร์ดังนะครับอยู่ในที่สาธารณชนย่อมมีคนเกลียดคนไม่ชอบอยู่แล้วล่ะก็ต้องทำใจเนาะเพราะว่าทุกอย่างมีเหตุและผลแต่แอดดิวจะฝากถึงทุกคนนะครับว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราอย่าไปหมกมุ่นจนเกินไปเราดูที่ปัจจุบันดีกว่าคนเราจะมองนะครับมองที่ปัจจุบันไม่ใช่ว่ามองอดีตเขาเป็นคนแบบนี้มีชู้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจครับสนใจที่ปัจจุบันดีที่สุดนะครับเพราะว่ามนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมันจะโดนเหยียบมันจะโดนด่าข้ามปีสอง สามปีสี่ปีห้าปีมันจะขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะฉะนั้นก็ต้องปล่อยวางบ้างนะครับเราก็ต้องเอาเวลาเนี่ยไปติดตามคนที่คุณชอบดีกว่าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านจบแค่นี้นะครับ ก็ย้อนกลับมานะก็กลายเป็นภาพน่าเอ็นดูเมื่อแฟนคลับบางคนพิมพ์เราสู้เพื่อศักดิ์ศรีแต่ลืมสู้เพื่อปลาร้าเห็นไหมก็ตอบโต้กันไปกับพวกอวตารเป็นไงล่ะ ปลาร้าไม่ได้เลย <laughs> นะครับก็ไม่เป็นไรครับแค่ไม่ได้กินเองอ่ะนะเรื่องเล็กน้อย แอดมินขอเตือนครั้งหน้าเอาหูฟังมากดซื้อด้วยนะอย่าไปฟังคอมเมนต์ <laughs> นะครับอ่าโอเคก็เอามาฝากแค่นั้นไม่มีอะไรมากเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะมีข่าวคราวของแพรวๆมาเสิร์ฟอีกนะครับวันนี้ขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ